กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปกไปกันเบิดกันสุขุทุกคน เป็นฝั่งไทยและฝั่งลาวและจากต่างประเทศก็ยินดีกับสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าสำหรับนี้บ่าวเก้ากับสภาพพี่พี่น้อง มาเบิ่งมาชมน้ำกับสาวลื่นพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าบ่าวเก้าก็ขี่รถไถ มาแต่หาหมอ มาแต่หาหมออะไรพี่น้องเนาะตอนนี้ก็นั่งบ่าวเก้าก็นั่งรถไถพี่น้องเนาะ โดย รถไถก็สิอาจใช้ไปใช้มาพ่อแม่พี่น้องก็ สิกระตอกกระแตกแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องกันเบิดกันสุขุสุคนไม่กันสั้นกับบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะขากล้องกับบ่มี เอามือจับเอาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เก้าก็ได้ ที่ทักซอด้วยเพิ่นก็เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็นอนอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิบ่รบกวนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่บ่เก้าก็สิถ่ายคลิปไปเรื่อยๆพอดีให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยทางพระเฒ่าเพิ่นก็พุ่นละเพิ่นขับรถไถอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิเห็นหรือบ่พี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้องไล่หูไล่ตาก็ขอโทษขออภัยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ก็บ่มีคลิปลงเลยมื้อนี้เนาะอนแต่คากับลูกกับเมียพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้บ่าวเก้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวเรื่องก็เป็นหันเป็นนี่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้บ่าวเก้าก็กุ้มใจพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน นำทีมงานเด้อมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอโทษนำพี่น้องกันเบิดกันสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โอ้ไทยก็ใส่ไปใส่มาพี่น้องเอ้ย แล้วก็มากับทั้งลูกกับแม่ลูกก็อยู่ในพรมนี่แหละพี่น้องเอ้ยอุกยุกอยู่ที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวเก้าก็จับไว้พี่น้องเอ้ย เพื่อบ่ให้ลูกกับเมียแดดบ่าวเก้าแดดก็อย่ามันพี่น้องเนาะบ่าวเก้าทนได้พี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยัง อันลูกเมียอย่าแดดเอาก็พอพี่น้องเอ้ย เฮ้ยลูกชายลูกสาวลูกชายก็ได้พี่น้องเนาะ อยู่ในเตพระห่มนี่พี่น้องเอ้ย บ่าวเก้าก็จับผ้าห่มบ่กั้งบ่ให้จุเพิ่นแดดพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ผู้แดดก็มีแต่ผู้เฒ่าครับ บ่าวเก้านี่แหละพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ได้ ก็คลิปนี้ก็สิ ก็สิไล่หูไล่ตาได้จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ แดดก็พอแดดพี่น้องเอ้ย จักสิว่าแล้วลูกกุ๊กกุ๊กลูกกุ๊กลูกกั้วอยู่พี่น้องเอ้ย ก็โพดโพดนี่พี่น้องเอ้ย เสียงรถไทยกับพวกบอกพ่อพ่อบอกเก้ากับขับรถไทยพี่น้องเนาะ ต้องบอกเก้ากับทั้งดูแลลูกเมียพี่น้องเอ้ย มาแต่หาหมอพี่น้องเอ้ย ตอนไป ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอโทษ ขอโทษขออภัยพี่กับน้องกันเบิ่งกันทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนเช้านี้บ่เก้าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าบ่เก้ากับค้าลูกเมียก็บ่ได้คิดสิว่าอยากถ่ายของถ่ายคลิปพี่น้องเนาะ หลังจากที่มาแล้วบ่เก้าก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน กันเบิดกันสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย โอ้รถไฟกันสั้นๆเช่นๆนี่พี่น้องเอ้ย ไทยกันเล่นเต็มที่พี่น้องเอ้ยตันตันตันอยู่ เสียงรถผ่านไปผ่านมาก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ รถผ่านไปมาก็เสียงดังพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะก็ผู้แหละเมื่อต่อกันฮอดเฮือนฮอดชาติผู้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็ได้ ตอนนี้ก็ โยกไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปต่อกันอยู่เฮือนผู้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะตัวเก้ากับมวยแทนแล้วพี่น้องเอ้ยจับกล้องนี่ก็ได้ โอเค โอเคพี่น้องตอนนี้ก็บ่เก้าก็ มาฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็หาก็ฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย อ้าวบ่เก้าก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อยแท้เมื่อยว่าพี่น้อง ทั้งเมื่อยจิตทั้งเมื่อยใจพี่น้องเอ้ยทั้งเมื่อยแดดน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ย ฮ่าเด้อ ทางชาวเรือนเพิ่นก็นอนอยู่พี่น้องเนาะก็ใส่น้ำเกลือพี่น้องเนาะ เอามาใส่อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย ท่านหมอเพิ่นว่าให้มาเบิ่งอาการ มาเบิ่งอาการอยู่เฮือนก็ได้เพิ่นว่าพี่น้องเนาะโดย บ่าวเก้าก็เลยมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขี่รถไถหากันมาฮอดมากินนี่พี่น้องเอ้ยเพื่อไปก็เพื่อเพื่อฮอดก็บ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ทางลูกชายบ่าวเก้าก็กินเพอกับแม่เฒ่าพี่น้อง
สบายดี
สบายดีแม่สบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดี
เลย แล้วก็ก็เอามือจับเอาพี่น้องเอ้ย ก็ สีสั่นๆหน่อยเด้อเนาะมือบ่าวเก้ากับพี่น้องบ่นิ่ง
ยาไม่คือคณะโกเจ็บลาย
นี่พี่น้องเนาะทางลูกชายบอกก็นอนมาตามทางพี่น้องเลย หากันมาฮอดพี่น้องเลย ลูกชายบอกก็นอนอยู่พี่น้อง แต่สิจมลูกลงไป หาฮอดมากินนี่พี่น้องเลยเนาะ รถไถบอกก็มาแต่ห้องหมอพี่น้องเลยเนาะ ลูกชายก็นอนละแง่งอยู่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวประกาศจะจบลงเลยพี่น้องเลย ขออนุญาตจบลูกก่อนพี่น้องเนาะ จากคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้อง เป็นกำลังใจบอกก็หลายๆคู่หลายๆคนเด้อพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบอกกันเด้อพี่น้องเลย ตอนนี้บอกก็คุ้มใจแห้งพี่น้องเลยเนาะ จนบ่ได้กินฮอตข้าวพี่น้องทางบอกก็ก็ได้ ข้าวน้ำก็ยังไม่ได้กินพี่น้องเลย หากับฮอตหมอพี่น้อง หาก็มาแต่หมอหาฮอตเฮือน มาเบิ่งอาการกันอยู่เฮือนพี่แหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็ได้ ถ้าบ่ท่วงบ่เศร้าก็ พบพ้อกันอยู่ห้องหมอคือเก่าพี่น้องมื้ออื่นก็ได้ คันเพิ่นสิให้ถ่ายพี่น้องเนาะ ก็สิไปทางห้องหมอเมือง คือเก่าพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นตามที่หมอว่าหมอนัดนั่นแหละถ้าบ่ท่วงบ่เศร้าบ่เป็นจังใดก็ให้มาหาหมอคือเก่าก็ได้เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ โดยจังใดก็มื้ออื่นก็บ่เก่าก็สิ ไปห้องหมอเมืองพี่แหละพู้นแหละพี่น้องเนาะ โดย ถ้าคิดว่าจะได้ดีพี่น้องเอ้ยแล้วก็ก็ ไม่เมื่อยเลยมันนี่ก็ได้พี่น้อง เมื่อยไปช่อยเลย ทางสาวลื่นเพิ่นกับพวกพี่น้อง สบายดีพี่น้องได้หรือเปล่าสาวลื่น
สบายดี
เลย ไปได้กินข้าวกินน้ำบ่จ๊ะ
กินแล้ว
กินแล้วบ่ อืม
มากินนะนะเอาน้ำมาเลย
จักสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็นอนอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิบ่รบกวนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านนี้ก็ได้ แล้วก็ก็สิบ่มีคลิปหยังสิได้ถ่ายพี่น้องก็มีแต่คลิปนี้แหละพี่น้องก็สิให้ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องบ่ก็ก็ บ่ได้ไปถ่ายของถ่ายคลิปเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดเวียกบ่ได้เฮ็ดการบ่ได้เฮ็ดงานเลยมื้อนี้ อู้ กระโพดกระโพดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเนาะ จังใดก็อย่าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เก้าก็สิสู้ชีวิตต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เมียสองสาม หาหมอว่า
โดย
สองสามมื้อไปหาหมอ
จากคลิปนี้ก็บ่เก้าก็สิลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเด้อพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่เก้าเด้อแล้วก็เป็นกำลังใจทางครอบครัวของบ่เก้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยจากคลิปนี้สิลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย สุดท้ายนี้บ่เก้าก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี